สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ
ก่อนอื่นรบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับเพจลุงเคราเฝ้าบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็จุลินทรีย์หกขวดนี้นะครับ ได้ใช้เวลาในการทำมาประมาณ ตั้งแต่เดือนสิงหาของปีที่แล้วนะครับ สีที่ได้นะครับ ก็คือจะเป็น ดังสี่ขวดนี้นะครับผม โดยสิ่งที่ผมเจอโดยบังเอิญนะครับ ก็คือ มันจะมีขวดหนึ่งเนี่ยครับ ที่มันหล่นลงมาจากที่วาง นะครับ หล่นลงมาจากที่วางแล้วพอดีฝามันเปิดนะครับ แล้วก็น้ำที่ทำไว้มันก็หกออกหมดเลย ทีนี้ก็เลยลองนำขวด นี้ครับ ที่มันเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยครับ ขาวขุ่นอย่างเงี้ย มาแบ่งครึ่ง นะครับผม จากตัวขวดนี้นะครับ ก็เทลงมาในขวดที่มันเปล่าอยู่อีกขวดหนึ่ง แล้วก็ทำการเติมน้ำให้มันเต็ม ก็จะได้สองขวดใหม่นี้ขึ้นมา ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปประมาณเกือบเดือนนะครับ ก็มาสังเกตว่าสีไอ้ขวดที่มัน มันทำการถ่ายแล้วก็ผสมกันใหม่เนี่ย มันสีมันเข้มขึ้น ก็เลยสันนิษฐานว่า เอ้ย มันน่าจะเปลี่ยนเป็นสีแดงได้ นะครับ อันนี้ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ เดือนสิงหายังไม่มีวี่แววก็เริ่ม ชมพูชมพูขุ่นๆนิดๆนะครับ ก็ลองมานั่งคิดดูว่า เอ้ย ทำไมมันแดงเข้มขึ้น ก็เท่าที่ลองคิดดูความเห็นส่วนตัวก็คือ ตอน ตอนที่เราทำ ไอ้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ผมว่าผมใส่ตัวอาหารมากเกินไป พวกไข่พวกกะปิพวกนี้ครับ ไข่กะปิผงชูรสมากเกินไปนะครับ ทำให้จุลินทรีย์มันกินไม่หมด กินอาหารไม่หมด เมื่อกี้เขย่าแล้วมันก็เลยขุ่นนะครับ ตอนแรก ที่ยังไม่มีการเขย่า มันจะมีเศษเหมือนเป็นเศษจุลินทรีย์ซาก ตกตะกอนอยู่ที่ใต้ขวดเนี่ยครับผม ก็เลยคิดว่ามันอาจจะจุลินทรีย์มันกินไม่ทัน มันก็เลยไม่แดง เมื่อเราเหมือนลดทอนสูตรลงมาครึ่งหนึ่งครับ ก็คือ เอาอันนี้มาแบ่งเป็นสองขวด เอาขวดขุ่นเนี้ยมาแบ่งเป็นสองขวด แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไป ก็พบว่าสีมันเริ่มที่จะแดงขึ้นเข้มขึ้น นะครับ เหมือนเราเพิ่ม เราไปลดอาหารมัน นะครับ ลดอาหารในขวดมันลงครึ่งหนึ่ง แต่เราก็เพิ่มจุลินทรีย์เข้าไป จุลินทรีย์จากน้ำประปานะครับ อีกครึ่งเติมเข้าไป มันก็จะทำให้ มีจุลินทรีย์มากขึ้นนะครับ แล้วก็อาหารมันลดลงทำให้อาจจะปริมาณอาหารกับจุลินทรีย์เนี่ยเหมาะสมกัน มันก็เลย เกิดสีแดงเพิ่มขึ้น ทีนี้ เดี๋ยวก็ขอปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ มาดูกันว่ามันจะแดงขึ้นอีกหรือเปล่า ขอบคุณครับ